มันไม่เป็นไรเก่งครับ อยู่ไหนครับ หนูอยู่ไหน ลาดลีครับ เหรอเก่งนะครับ
อืม
นะ
ได้รับเป็นสายพันธุ์ดี
ยิงไหมวันเนี้ย
ยิงครับ
ยิงอีก
ครับ
พูดได้ครับอันนี้เกิดไม่เคยไปที่ไหนครับอยู่แต่ไทยครับ ว่าวอันนี้ว่าวอีสานได้ด้วย พูดอ้าวไม่เป็น
งานการศึกษานะครับพบกับ โรงเรียนเทศบาล1 X Ratchaburi FC นะครับ เราพบกับอัสสัมชัญศรีราชา สาย F สนาม2สวนพุทราฟุตบอลอะคาเดมี่พบกับอาร์มกรุงเทพ สาย G นัดที่ 3 สนามที่ 1 โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาพบกับมณีฟุตอะคาเดมี่ และสนามนะครับ นั่นคือโปรแกรมการแข่งขันในวันนี้ครับทั้งสองสนามนะครับ เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่9โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับสนามนี้นะครับจบสุดท้ายก็จะรู้ครับว่า ใครจะเป็นอันดับหนึ่งทีมและรอบ8ทีมนะครับ เราขอขอบคุณนะครับ สนามทูปะเตมีแห่งนี้นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่การแข่งขันนะครับ การศึกษา อยู่ในชุดเสื้อสี เทา ไม่สามารถทำประตูด้วยการหม่งได้ลูกออกหลังจะต้อง สนาม2ด้วยนะครับน้องไปเสร็จแล้วนะครับช่วย กำชับน้องๆด้วยนะครับ ขอให้ท่านขยับรถนิดนึงนะครับ ผมว่า จอดใน ที่ห้ามจอดอยู่นะครับตอนนี้นะครับ 6 3330นะครับ ขอความกรุณาขยับรถด้วยนะครับขอบคุณมากครับ รู้สารนะครับผู้ตัดสินด้วยนะครับ คู่ต่อไปนะครับในสนามที่2สนาม FC ไป1-1นะครับ และสนามที่
มาเร็วครับมาเร็วเดี๋ยวเรามีแมตช์ต่อ เอาสเปรย์ลงให้ แช่น้ำแข็งประคบน้ำแข็ง โอเคเลิกคุย กด
9
เยอะๆอาม
10ไปเป็นข้างเป็นข้างหนึ่งขาอย่าตรงขาไม่งอ2 3 4 5
มันจบไปแล้วลูกมันผ่านไปแล้ว สิ่งที่คุณทำให้โค้ชเห็นคือ คุณไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนี่คือข้อดีของคุณที่โค้ชต้องการ หัวใจอะลูกมันไม่สามารถมีใครสร้างคุณได้คุณต้องสร้างด้วยตัวเอง หัวใจของโค้ชมันหมายถึงว่าคุณยอมแพ้หรือเปล่า ถูกต้องไหมลูกในช่วงที่เราเจอสถานการณ์ที่เรากดดันด้วยเวลาใกล้จะหมดด้วยสกอร์ที่เราโดนนำ มันมีคำพูดหนึ่งที่โค้ชพูดกับคุณว่าคุณไม่ต้องกลัวอะไรเลย คุณไม่ต้องกลัวเลยคุณมั่นใจ สมาธิให้ดีเดี๋ยวคุณได้โค้ชเชื่อว่าคุณทำได้ โค้ชเชื่อในตัวคุณว่าคุณทำได้และคุณก็พิสูจน์ตัวเองออกมาว่าคุณก็ไม่ยอมแพ้ คุณทำได้อันนั้นก็ปรบมือให้ตัวเองหน่อยอะ โอเค เพราะนั้นแมตช์สุดท้าย โค้ชเชื่อว่าเราจะกดดันมากกว่านี้อีกเพราะว่าเราต้องชนะอย่างเดียว ถูกต้องไหมลูกเพราะนั้น คำว่าชนะอย่างเดียววางเป้าหมายไว้เลยชนะอย่างเดียวนั่นแสดงว่าคุณต้องทำงานหนัก กว่าแมตช์นี้ เพื่อแมตช์ที่3เราจะเอา3แต้มนี่คือเป้าหมายคือต้องเข้ารอบเท่านั้น เราเหนื่อยเราหนักมาเยอะเพราะนั้นทำอะไรต้องมีเป้าหมายโฟกัสให้ดี